กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง เราจงอยู่กับร้อนนั้นให้เป็น อยู่กับเย็นให้ได้สบายนัก จึงชื่อว่าเป็นผู้รู้แจ้งประจักษ์ จงพิทักษ์รักษาธรรมนำจิตตน รักษาธรรมอยู่ในศีลและสัตย์ พึงขจัดลักโลภในกมล ละปล่อยวางจิตย่อมวิเศษล้น เกิดเป็นคนจงหาทางสว่างใจ